สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ทักทายพี่น้องช่วงสายๆ ครับผม มื้อนี้ออกมาสวยแน่แล้วครับผมพี่น้อง แต่ว่าบ่าวบอยย่างเข้ามานี่กะเห็นฮอยพี่น้องเพิ่นหักออกไปแล้วครับผม บ่าวบอยก็ว่าอยู่ฮอยรถเพิ่นเข้ามา บ่แม่นเพิ่นมาหาหมดแล้วบ่ว่าซั่นครับผม แต่ว่าบ่าวบอยย่างเข้ามานำกอหน่อไม้ก็ย่างเลาะมาเบิ่งเรื่อยๆ ก็เห็นฮอยหักไปหักไปครับผมพี่น้องครับ ก็เลยมาเห็นอยู่กอหนึ่งครับ เพิ่นอาจจะยังบ่เข้านะครับ บ่าวบอยก็เลยขอมาสวัสดีทักทายพี่น้องเอฟซีสู่คนก่อนนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่าครับผม มื้อนี้สิโชคสิหมาน สิได้หน่อไม้พอกะตาบ่นะครับผม จั่งใดก็ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับ แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซีสู่คนครับผม มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวไปติดตามนำกันครับ สวัสดีครับ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้เหี่ยวครับ หน่อไม้เหี่ยว หมดตาแดงกับตา โอ้ ก็จะออกได้พี่น้อง นี่พักนี้ไป นี่ จะหนีบใช่ไหม มาแล้วครับ ได้มาแล้วหน่อแรกครับผม หน่อไม้ผาวัดทุ่งครับ นี่หน่อหนึ่งครับผม สองครับ อีกครับ นึกว่าสิบ่พ้อหน่อไม้แล้วพี่น้องครับ เห็นพี่น้องเพิ่นหักเอาจนท้อเลยครับผมพี่น้อง ย่างมาสำรวจมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เจ้าเอาไปกอละสองสามหน่อครับ ที่สองแล้วครับ อันที่สามไหมพี่น้อง <laughs> เออ นอนนี่ครับ อ๋อ สวยๆ ครับผม เอาบักใหญ่ครับพี่น้อง ฟังเสียงพี่น้องเพิ่นขี่เรือหางยาวครับ พี่น้อง เพิ่นขี่เรือหางยาวมาหาของอยากของกินครับ ล่องขึ้นมาหาหน่อไม้จั่งซี้แหละครับผม เพิ่นก็หาล่องขึ้นมานำน้ำ ฮอดหม่องเพิ่นก็จอด ก็ไปหาหน่อไม้ ใกล้เข้ามาแล้วครับผมครับ มาลองหาหน่อไม้ ลองหาไอ้อิหยังกันนะพี่น้อง หาซิดเบ็ดครับ โอ้ย หน่อไม้หน่อนี่พี่น้อง จูสูงเวอร์เลย สิเอาได้ หน่อไม้หน่อนี่ครับ ลำบักใหญ่ มีอีกไหมข้างใน ไม่มี บ้านเฮาก็มีน้ำตกให้เล่น บู๊ย เขาเจ้ามาเอาท่อนบักใหญ่พี่น้อง เอาใหม่ๆ เลยนี่ ตายตาย หม่องนี้เขาเจ้าก็มาแล้วครับ สิมีหน่อไม้ให้บ่ล่ะพี่น้องก็เลย พี่น้องเอ้ย มันเขาเจ้ามาเอาหมดแล้วบ่ โอ้ เฮีย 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 <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือความเป็นจริงของแต่ละวัน ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มันมีการตัดต่อพี่น้อง <laughs> มันบ่มีหน่อไม้ จะพาน้องเลาะ พาพี่น้องเลาะครับนี่ โอ้ย เพิ่นมาเอาหมดแล้ว อีแม่เอ้ย ใช่ละหน่อไม้ ครับ เพิ่นเอาไปใหม่ๆ ขาวๆ เลยครับ เอาไปมื้อเช้านี่ครับผม โอ้ย เขาเจ้าเอาไปแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปอีหลีครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอา ส่องไปส่องไปเขาเจ้าหักแล้วครับ ก็สิเอาได้เนาะพี่น้อง มันหนีบพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม ได้สองหน่อครับ สองหน่อครับ โอ้ย หาหน่อไม้นำแต่ดากเขาเจ้าพี่น้อง เจ้าไปใหม่ๆครับ นำแต่ดากเพิ่น โอ้ มีดกะบ่เข้าพี่น้องเอ้ย มีดบ่เข้าหรือว่าปาดแก่บ่พี่น้อง <laughs> มันเคยปาดแก่ หน่อหนึ่งครับ บ่ขาดที่พี่น้อง ก็ยังขาดแล้วครับ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ โอ้ย ตายตาย สิหงายหลังตกเซพี่น้อง โอ้ สวยงาม สวยงามครับ เบิ่งหม่องบ่าวบอยเอาหน่อไม้มาหั่นครับ นั่งเอาอยู่นี่ครับเมื่อกี้ นั่งแบบนี้ครับ อันข้างหลังนี่ก็เป็นเซครับ เซแต่ว่าสั้นครับผม สั้นลงไป บ่าวบอยเอาอยู่ข้างหน้า หน่อไม้อยู่นี่ครับ เกือบตกเซ เกือบตกเซพี่น้อง ต้มกินแซ่บๆครับ หน่อไม้ต้ม โอ้ยครับ มองมนออก หกกองหกพี่น้อง สิหมุนขึ้นไปทางหน้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ อีกหนึ่งอันครับ โอ้ นี่แดงแดง แดงแดง แดงจึ่งขึ่ง โอ้ โอ้ย บักใหญ่พี่น้องเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เมื่อย หมุนขึ้นมาว่าหันนะครับผมพี่น้อง เศร้าแหบๆ ครับ หน่อบักใหญ่เลยครับ นี่หน่อหนึ่งข้างๆ ครับผม แดงๆ พี่น้องครับ ปลายแดงๆ นะครับผม นี่ ปลายแดงๆ เอาบ่ได้ครับ ตัวนั้นมันบ่มีหม่องจกครับ โอ้ ตั้งแต่มื้อนี้ก็หักบ่ได้ มาแล้วครับ โอ้ แดงใจวายพี่น้อง อีกหนึ่งหน่อครับ หน่อนี้งามอยู่ครับ เอาไปก็เลยเอา ครับผม โอ้ บักใหญ่ บักสวย บักงาม ครับ หน่อต้มอ่อนๆ ครับนี่ โอ้ย บ่อันนี้ปานใดพี่น้องเบิ่งนะ ก็ได้ต้มได้หยังอยู่ครับ แต่ว่าบ่ก็ยังบ่ได้เอาดอกครับ ยังอันนี้แห้งอยู่ครับ โอ้ย หน่อนี่คือมาจั่งซี้เนาะพี่น้อง คาตอครับ โอ้ย ตาย ตาย โอ้ บักสวย บักสวย แกงเป็นตาแซ่บที่พี่น้องเลย ขาวเป็นเวิ้นเลยครับ ยังนอนนี่สิได้บ่พี่น้อง นอนนี่ก็ยังบ่ได้ครับ ต้องรอขึ้นเหี่ยว โอ้ย หน่อบักนี่ หน่อบักใหญ่ เอาได้บ่ มาแล้ว ได้แบบอ่อนเลย ครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเงินซื้อสร้อยซื้อแหวนยาก <laughs> แขวนสร้อยหมด ขอนหน่อไม้ก่อนครับผมพี่น้อง คันพี่น้องเพิ่นบ่มาเลาะเบิ่งก่อนนะครับ บ่าวบอยกะสิได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง กะสิหาบ่โดนกะสิได้ออกเมือแล้วนะครับ นี่กะมาสิโดนแน่ครับ บ้องอ่อนๆ เลย ครับผม เหลือคั่นบ้องเพิ่นไว้ครับ นี่ บ้องเพิ่นไว้ เวลาเอาไปเผากาบเพิ่นยังจะบ่แตกนะครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยก็สิขอสรุปคลิปมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้ก็โชคหมานคือเก่าคือเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็สิขอตัวออกเมือบ้านก่อนครับผม เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ